ไปบูวิ่งกันดีกว่าแล้วบูแล้วปะ ไปเลย อากาศดีมากเลยครับวันนี้ ไหวไหมเนี่ย โอ้โห
ครับ
ไหวไหมเนี่ยแปะ
บูวิ่งประมาณ3 กิโล
นางไม่เคยออกกำลังกาย ไหวไหมพี่บู โอเคไหมอัพ
ต้องรอมันหายใจเบาก่อน <laughs> เดินต่อ
สุดท้ายบูต้องแบบนี้อ่ะโอเคลูกไม่ไหวก็ สุดท้ายตีของเรา ไม่ไหว ไปอย่างนี้แล้วกันนะพี่บู